ไปละ
โอเยโอเยหวัดดีหวัดดี
ทำไมชุดกูแม่งแปลกๆวะเหี้ย
กูเฟี้ยวอ่ะ จะหมัดจะมวยเหรอจะหมัดจะมวย ยังไงยังไงเอ้เอ้บัวขาวอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
โอ๊ย มึงจะเอา เหี้ยเกาะดักอีก
ไปดีกว่า
ไอ้สัส
อีแดกกูหรอก
เดี๋ยวค่อยดู เลือดมึงใกล้หมดกูไม่หิวให้ไอ้เหี้ยสายหิวโดยตรงกูเนี่ย
ร้องเลยกู เฮ้ย skip skip ตามฉันมา เงียบเงียบเหรอเงียบเหรอ นี่ไอ้สัตว์เงยลงอะไร เฮ้ยเฮ้ยเพลงมาเพลงมาเต็มเต้นเต็มเต้น skip ไหมช่วงนี้ skip ป่ะ
skip เถอะขี้เกียจดู
เฮ้ยเราต้องดูสเปนเบิร์ด
เออ
เราจะเริ่มปาร์ตี้กันที่นี่นะ แปลไม่ออกไอ้สัตว์
อย่าเชื่อกูแปะออกเลย
มึงพูดภาษาไทยได้ไหมเนี่ย โตจะเป็นควายแล้ว
ด่ากูเหรอ
เฮ้ยทำแล้วอะไรวะเนี่ย
เออ สวัสดีครับ
โอ้ย ไอสัตว์กูรู้แล้ว
เออ
กูรู้แล้วทำไมแม่งถึงร่วงไอ้เหี้ยนี่นี่เอง
นั่นแหละกูเล่นเกมมากูก็งง
ครึ่งมึงลด 140กูลด75มึงไม่ต้องกลัวเดี๋ยวกูขึ้นไปตีมึงเลย
เออ
เล่นอะไรกันอยู่อะปอ
เล่นเกมค่ะ
รัมรัมรันเดอไอ้เหี้ย เก็บละเก็บละ
เก็บ อู้ดาบอู้ดาบ
เกมอะไรครับ
เฮ้ยเฮ้ย อย่านะอย่านะไอ้สัตว์อย่า
เก มขายเกมขาย ฟันทีหนึ่งฟันทีหนึ่งฟันทีหนึ่ง
อย่า
อุ้ยเจ็บเจ็บ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะไม่ฮิวมึงเหี้ย
เอาฟันให้
ฟันดิมึงดูมีดกูเหอะไอ้สัตว์ เอามาเหี้ยอะไรมีดกูต้องการ
ดูกูขำเนี่ย นี่หิวหิวหิวเร็วหิว หิว
เอา
ดูดูดูอย่าเข้าใกล้กูนะมึงอย่าเข้าใกล้กูนะมึงกูย้ำสองรอบรอบที่สองนะ
ไอ้เหี้ย มึงชุบเลยไอ้สัตว์
ชุบด้วยเดี๋ยวก็ฟื้น
W A W A
เดี๋ยวก็ ฟื้นเดี๋
W A ชุบ
ยวก็ฟื้นเดี๋ยวก็ฟื้นเอยังไม่ได้เลยเดี๋ยวฟื้นเดี๋ยวฟื้นขโมยของแป๊บนึงซื้อเหรียญฮิวเลย
ไอ้สัตว์ เอาไม้กูมาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันก็ฟื้น ช็อต
ไม่เห็นช็อตกูเลย
ได้ข่าวช่วงนี้ฮอตเหรอ ไปเดินไปเดี๋ยวกูฮิวให้
เนี่ย เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย หิว
เป็นคนละเรื่องละ
หิว
เป็นคนละเรื่องละตายคู่นะมึงตายคู่นะมึง
หิวหิวไวกว่า อันนี้เราต้องอย่างปลอดภัยครับต้องอย่างปลอดภัย
อ๋อ
เอาเหี้ย
ไอสัตว์เขาให้เผาก่อนให้เผาร้อนแรง ลงมากูจะเผาให้ นี่ดู
ไอ้สัส
เย็ดอุ้ยตกใจหมดเลย นี่ดูเข้ามาเด็กเทพ เทพซ่า69ลูซิเฟอร์เอ็ก
เป็นเลโก้ซะ
ไอสัตว์ อย่ามายุ่งกับก
หลอกหลอกู
เฮ้ยยังติดไฟอยู่ยังร้อนแรงอยู่มึงอะ
โอ้ย ไอ้เหี้ย
ไปแล้ว ข้าคือพลังไฟ ยังอยู่ไปตรงนี้แหละ
ไปไกลตีนกูเลยไอ้เหี้ย
ยังร้อนแรงอยู่นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยยังติดไฟอะไรแบบ
ดู
โอ้ยสัส
อย่าแข็งกูอย่าแข็งกู อย่าแข็งกู ระยะกูไม่ถึงไม่แข็ง
กูเจอมนต์เอา
โอ้ยสัตว์ ไปน้ำไปน้ำไป
หนึ่ง
ไม่ดี นี่แหละช่วงล่าทับหมีเชิญนำเลยพี่
เข้าแล้วเป็นอะไรอ้อเอื้อเอื้อ
นี่ แรงงานสูงขอโทษที
โอ้ยสัส
มึงจะเข้าใกล้กู นี่ อ้าวหยุดไม่ได้
ทำไมใช้เวทลมไม่ได้วะเฮีย
นี่เหรอ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ร้อนแรงเลย
โอ้ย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 เฮีย
เดี๋ยวเพิ่งรอก่อนรอจังหวะก่อน
เอฟ
วิ่งไปที่กูเละเลยเนี่ย กดใช้ skill วิ่ง
เอาเฮีย
skill ตายตาย
รอแป๊บดีสัตว์
ตายเมื่อไหร่บอกกูด้วย
One they fear.
ไม่วิ่งตามมาเลย
In their tongue, he is Dovahkiin,
ไปแล้ วไปแล้ว
Dragonborn.
ไปแล้ว ไอ้สัตว์พ่อมึงเล่นเหี้ยอะไร เอาอีกแล้วนะมึง
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจุด
หิว
checkpoint
ชุบกูเลยเหี้ย WA
ชุบไม่ได้
เฮ้
ชุบไม่ได้ยังไม่มี skill เลย
WA
อ้าว อ๋อต้องฆ่ากอบบินให้หมดใช่ไหมเนี่ย มึงถึงมึงจะฟื้นใช่ไหม
ทำไม
ต้องฆ่ากอบบินให้หมด
ไอสัตว์เอ้ย เชี่ย แล้วเวทลมใช้ได้หรอวะ
เออประมาณนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยเพิ่งมาใช้ได้ตอนนี้
checkpoint ดิ อ๋อต้องกดนี่ก่อน ฟื้นยังวะ ไม่ฟื้น
ยังไอสัตว์
ดูจุดจบของมัน
จุดจบของมึงอะไรไอสัตว์
หิวหิวอยู่ข้างหลังไว้
ไป
โอ้โห damage 4,000นะจอ ไปดีกว่ารีบขึ้น
ไอ้เหี้ย
แล้วมาแค้นมันเถอะมันอยู่ไหน
นี่
ไอตัวที่เดินมา
วิ่งมาแล้วนะ ไอสองตัวอยู่หน้าเตาไฟกับไอเหี้ยเนี่ย
โอ้ย ไอซีเมนต์กูขึ้นเลย
อ่ะ
ตุ๊บ เย็นดีนะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไอสัตว์
เย็นๆ
อย่ามาเย็นแถวนี้ พอกูเริ่มมันเริ่ม โอ้ มึงทำอย่างนี้ใช่ไหม ปุ๊บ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 ฮิวฮิว
ทำไม
แต่เนี่ยไม่ใช่ฮิว ปุ้ม ไอ้เหี้ยมึงเข้าห้องเลย โอ้ค้างเลย เหี้ยนอนเลยกู skip
ไอ้เหี้ยโดนเนี่ย
ฮิวฮิว ฮิวฮิว
มึงเนี่ย
ร้อนแรงร้อนแรงหน่อย
โอ้ยสัส
เฮ้ยมึงฮิวใครวะ เฮ้ย skill นี้
ไม่รู้
skill นี้ skill อะไรวะไม่เคยเห็นเหรอ
ฮะกูกดมั่ว
อ้าวกำ กำ กำ
เหี้ย
ล็อกเหรอล็อกเหรอเมทัลมาจากไหน
เอ้ยสายฮิวต้องกู
ได้คาถาใหม่ คุณเปิดน้ำอ่ะเออดับไฟเลยดิไอสัตว์
เฮ้ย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 
ดู สไลด์ลื่น
คุณครับคุณครับคุณครับ
โอ้
คุณครับ
ฮะ
เราจะทำไงกับเขาดีครับเขากินเขาจัดปาร์ตี้ไม่เผื่อแผ่เราอ่ะ
อู้ มึงไม่มองสภาพกูนะ โอเคคุณหลีกไปครับ
นี่ครับ
ไม่ใช่ไม่อยากตายก็หลีกไป
โอเคครับ
ตุ้ม
โอ้โหเขายังไม่ตายเหรอทำไงต่อเอาอีกแล้ว ก็ยังไม่ตายอยู่ดีครับ
อ่ะลูกเนี่ยไม่ตาย
แล้วคุณนะครับ
สัตว์ตุ๊บโอ้
ไปไหนครับ
ตาย ไอ้เพื่อนดีอ่ะ
ฮิวด้วย ใช้ไงวะ เออ
อ้าวกูฟื้นแล้วนี่หว่า
อ่า
เยี่ยม เวทฮิวเมื่อกี้
เอาเลยครับ ชุบชุบชุบ
อ๋อ มึงฮิวกูเมื่อกี้ มึงฆ่ากูทั้งเป็น ถอยก่อน
โอ้ย
เฮ้ยมึงดึงแบบกูไปไม่ได้
ลงมาได้ไหมครับ
กูเดินไม่ได้มึงให้กูเดินมาก่อน
เอือ
มึงขึ้นมา ไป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  โอ้โห ข้ามชั้นข้ามชั้น ไฟนี้ง่ายมากไฟนี้ง่ายมาก ฝันอย่าเหยอย่าอย่าเหยจะ
อ่ะคุณ
อ่ะ เคยเห็นอย่างนี้ไหมพี่
ยังไงครับ โอ้ เคยเห็นได้แบบเนี้ยครับ
<laughs> ล้อแรงล้อแรงมาจากไหนเนี่ย
ร้อนแรงโอ้ยร้อนแรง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  เอ้าอากาศดีมากครับตอนนี้
โอ้ยกลัว
ความทะเยอทะยานทะเยอทะยาน
หนาวแป๊บ
นี่เขาทำอะไรครับฆ่าวัวมาเหรอครับเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
เนี่ย ช่างแม่ง อีแกเอาอีแก
เขาเป็นคนไม่ดีครับ
ไม่ดีไม่ดี
ทำไงดีครับ ลอง เอือง่วงนอนครับเขาง่วงนอนเมื่อคืนท่าทางจะยังทำงานอยู่
นี่ ผมแนะนำทางนี้แนะนำทางนี้
โอเคครับ
นี่เสียงคนร้องเมื่อกี้ป่ะ
ได้ยินครับ
เฮ้ยมึงอย่า เดินแย่งกูดิเฮียเดี๋ยวคว่ำ
โอ้ย
เคยไหมตายหมู่อ่ะ
ช่วยครับช่วยกันช่วยกัน
ปุ๊บนั่นไงกูแล้วหนึ่ง
ช่วยครับ
มึงรีบฮิวกูเร็ว
ว่าแต่ตายตรงไหนครับเนี่ย
กูตายในน้ำ กดไป เฮ้ยผิด skill แล้วหนู
เอ๊ะ ไปไงวะ
กลับ
ปึ๊บ อ๋อได้แล้ว
มึงคิดตั้งนาน
ฟ้าประทาน เอือเอา
อ้าวนี่ก็ตายตามกูอีก
โดนเชี่ยอะไรวะครับเนี่ย
อ้าวฮิว
โอเคครับ
ดูสภาพเลือด ไม่ครับไม่ฮิว
อ่ะฮิวครับฮิว
ดาบเปลี่ยนร่างแล้วดาบไฟ
เอา ฮิว
ชึง
ฮิว
ไม่ฮิวตัวเองเป็นคนโคตรหล่อเลยอ่ะไป
ฮิว
ฮิวภาษาฮิว ตายอีกแล้วไอ้สัส ฮิวเร็วๆ
ไปแล้วก็ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว
เร็วๆ
ไม่อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยกว่าจะจบอันนี้นานชิบหายเลย
<laughs> มาใช้กู
ปล่อยแม่งเลยตรงเนี้ย
ใช้ไฟเอาได้ครับใช้ไฟเอาใช้ไฟเอาไม่งั้น
ครับ
ตายหมูตายเอาไม่ต้องแล้วเอื้อ
<laughs> คุณหมอมึงเกิดทางช้างเผือกแล้วกันเพื่อนไปดีกว่า
ว่าแต่ไม้คราผมไปไหนครับเนี่ย
นอนอยู่ โอเคฮะเดี๋ยวจะฮิวให้แล้ว
โอเคครับ
ตรงนี้เราต้องฮิวให้ด้วยนะ
ต้องฮิวให้เขาด้วยครับ
ใช่ ใช่ป่าวะน่าจะฮิวให้แหละ ผมก็ไม่แน่ใจ
ไม่น่าจะต้องนะครับ
ก็มันตายแล้วก็ต้องกูแข็ง
ผมรู้สึกเวทนี้ด้วยนะแป๊บนึงนะ ไอตัว
<laughs>
ก็ว่า
ไม่ได้นี่หว่า
เอ
แล้วมันขึ้นยังไงวะผมอยากรู้ว่ะ
Dragonborn.
เปิดใน
<laughs> มันคงความโง่ของมึงเองไม่เกี่ยวกับกู ฮิว
โอเคครับ
ปล่อยลำแสงปล่อยลำแสง
กลับมาพบกันช่วง
ไปไปเถอะ
ไปครับไปครับ ไปครับ
ไปทางนู้นดิ
เดี๋ยวนี้ต้องร้อนแรงครับ ครับ เย็นช้าไม่
มึงจะฆ่ากูให้ได้ใช่ไหม ถ้ามึงจะแค้นกูขนาดนี้เอาไป
ไปครับไป
ฆ่ากูดีกว่าทำอย่างนี้ ช่องโล่ง เฮ้ยนี่มันอาวุธใครน่ะไปขโมยดีกว่า
ของไอ้พวกครับ
ตายแล้ว
ตะกี้ตกน้ำครับ
มึงจะฆ่ากูแล้วมึงจะฆ่ากูแล้ว
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ตายแป๊บ
เอือ
เหลือมึงคนเดียวแล้ว เอาตามกูอีก
โอเค
เฟลสัตว์ต้องมาเริ่มใหม่เลย
เอ๊ะ อย่าลืมสิ่งของสิครับ
ไอ้ตาราง skill เขียนใหม่ปะ
ของรักของข้า อย่าลืม
เฮ้ยต้องเขียนใหม่เลยครับ
เปิดประตูไงครับ
F Q ต้องกลางอะไรว่า
ร้อนแรงครับร้อนแรงเดี๋ยวนี้หนุ่มสาว
F Q นี่มันเหมือนลูกพายุหิมะเปล่าวะ เคยลำแสงป่ะลำแสงอุลตร้าบีมอะอุลตร้าบีม <coughs> ไอเนี่ยฟันเลย
เนี่ยครับ
ชึบยังไงกู วันนี้ไม่จบอะ ไม่จบ กูไปเหอะไอ้เหี้ยแม่งเริ่มมึงจะเริ่มทะเลถลายไปถึงไหนนะ ลืมไอ้แก่นี่เลยฟันลงฟัน
อืออือ
เอาดิยังไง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 
ไม่ยอมตายไม่ยอมตายอ่ะ
เอาเลยนะ
ไม่ยอม
โดนกูไอ้สัตว์
ร้อนแรง ร้อนแรง
ไปตามเขาต่อ โอ้ยเชี่ยเดินแทบตาย
และเกิดตายก่อนนะครับ
ไม่ตายหรอกคนเราอะ
โอเคครับไม่สนใจเขาหรอกครับไป
ไป
ไปครับ
นี่
อ๋อเราต้องสัมมนาคุณทำการเผาไว้ด้วย
เจ็ดเคแม่ง
ใครจะไปสู่สุคติ
hardcore
ใครจะไปสู่สุคติ
ไปทางนี้เลยทางนี้ได้นะน่าจะได้เฮ้ยแต่ทำไมน้ำแข็งแตกง่ายจังวะ ตายกูตาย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 
อ้าวชิบหายชิบหาย นำไปก่อนนะครับนำไปก่อนเลย
ตาย มีคนทักไกลหน้ากูตายตาย ฮึไม่ตายยังมีชีวิต แม่งอาหู
อือ อาฮู
อ๋อผิด skill อ๋อ
เย่ นี่ อือ
กูคิวมึงนะ
โอเคครับ ละแรงอ่า
นี่มันชาวไม่ทันนี่วะ อ๋อฉันไม่สามารถทำอะไรไอ้เหี้ย มึงเอาแมลงมาตอมกูอีกแล้ว เข้ามากูแข็งเลย
อะไรแข็งครับ
ฮะไอ้ดันแข็ง
ไอ้นั่นนี่คืออะไรครับ
แม่งปล่อยพลังขึ้นตดนี่หว่า อย่านะอย่าท้าด้วยผมคุณตายนะ ปุ๊บ ผมย้ำ